ค่ะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ บอกก่อนว่าการเปิดไพ่ยิปซีถ้าเปิดต่อหน้าใครเรื่องนั้นมักจะ เกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและแวะดูคลิปนี้นะคะสำหรับใครไม่ชอบสามารถปัดผ่านได้เลย คนที่ชอบแล้วคลิกเข้ามาดูเท่านั้นจะเป็นดวงของคุณนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณในวันนี้จะมีเรื่องราวมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง พี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งจิตอธิษฐานและดูคลิปนี้ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์พลักษ์ประจำตัวคุณที่มาดูคลิปนี้ ให้เปิดทางให้พี่หมอน้ำหวานเปิดดวงให้กับคุณแปลว่ามาเจอคลิปนี้แล้วเรามีบุญสัมพันธ์กันนะ และใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ โอเคพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอน้ำหวาน และจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ โอเคก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย พี่หมอจะเปิดให้3ใบมาดูพลังงานของไพ่กันว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะ พี่หมอไม่รู้นะว่าไพ่จะออกอะไร เปิดให้สดๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูกัน ปึ๊บอ่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ว้าว Ten of the Wands ใครทำธุรกิจการงานบอกเลย10ไม้เท้าเนี่ยนะคะ การงานคุณดีมากๆวันนี้ขายดีขายดิบขายดีเหนื่อยมาก แต่เห็นเงิน แล้วใครที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานในวันนี้มีการตัดสินใจอยากเปลี่ยนงานบอกเลยว่าเปลี่ยนงานได้เลย การเปลี่ยนงานของคุณจะเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ใบที่2ว้าว King of the Cup นะ King of the Cup เป็น ราชาถ้วยนะคะ แปลว่าความมั่นคงชัดเจนนะคะ ใบนี้แปลว่าสำหรับใครที่กำลังคบรักคบดูใจกับใครอยู่ แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังขยับกำลังเดินหน้าจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณเรื่องความรัก ใครความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนวันนี้มีโอกาสจะชัดเจน ใครทะเลาะมีปัญหากันจะได้ปรับความเข้าใจกับแฟนและเลขใบนี้ไพ่ใบนี้นะคะ หมายความว่าเลขทะเบียนรถของคุณให้โชคนะคะ บอกเลยว่าวันนี้คุณจะมีโชคจากเลขทะเบียนรถนะคะ ตอนนี้มาดูสำหรับไพ่ใบที่3ว้าวราชินีเหรียญบอกเลยวันนี้คุณได้เงินแน่นอนนะคะ รอคอยเงินรอคอยสิ่งใดอยู่สำเร็จจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาวันนี้บอกเลยว่าคุณได้หยิบจับเงินก้อนอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะพันปลายหลักแสนด้วยนะคะ ขั้นถึงหลักล้านถ้าคนวางแผนการเงินเรื่องเงินก้อนใหญ่ไว้ก็จะสำเร็จคุณจะได้หยิบจับเงินเลยทีเดียวนะคะสำหรับนะคะใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะไพ่3ใบนี้เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าชอบไพ่พลังงานของไพ่ชุดนี้นะคะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้นะคะ ยินดีมากๆที่ได้พบทุกคนในคลิปนี้ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ